ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้าต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันเวลามันก็ได้ล่วงเลยผ่านไปทุกวันทุกวัน ชีวิตหมู่สัตว์ก็ลดน้อยถอยลงไปทุกวันทุกวัน บางท่านก็อาจจะทำมาหากินประสบความสำเร็จก็ไม่ได้คิดอะไร วันเวลามันก็ผ่านไป ก็เข้าใจว่าสิ่งที่ความทุกข์นั้นมันเป็นความสุข แล้วชีวิตมันก็แก่แล้วมันก็ตาย บางท่านก็ชีวิตอาจจะล้มลุก คลุกคลาน ดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็ได้เห็นทุกข์บ้าง ได้เห็นสุขบ้าง บางครั้งก็มีโอกาสได้ยินได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าบ้าง ก็ยังพอรักษาใจได้ว่าชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ บางท่านก็ มัวแต่ ยุ่งกับเรื่องสงคราม เพราะสงครามในประเทศก็ดี แล้วก็สงครามระหว่างประเทศก็ดี ที่มันต้องมาต่อสู้กันด้วยอาวุธอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้คิดอะไร คิดแต่ว่าจะเอาชนะกันอะไรกัน แล้วผู้คนปกติแล้วเขาก็เกลียดชังกันอยู่แล้ว พอมีการรบกันสงครามกันเกิดขึ้น มันก็มีแบ่งแยกกันเชื้อชาติกัน มันก็จะได้ประทุษร้ายซึ่งกันและกัน ความอาฆาตพยาบาทนี้มันก็จะถูกแบ่งกันไป ผู้คนไม่กี่คนที่เขาทะเลาะกัน แต่เขาเป็นผู้ที่มีอำนาจวาสนา เขาก็สามารถปลุกปั่นแล้วก็สามารถ ยุแย่ให้คนนี้มาต่อสู้กันได้ ในสังสารวัฏการเวลาที่มันผ่านมานี้ มันเกิดสิ่งเหล่านี้มาหมุนเวียนมาไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น ไม่ว่าจะอยู่ยุคไหนการเวลาไหนตัณหาในใจของคนเรานี้ ไม่มีคำว่าเติมเต็ม ไม่มีคำว่าพอ เท่าไหร่มันก็ไม่พอ เท่าไหร่ก็ไม่พอ มันมีความปรารถนาความอยากโหยหาอยู่ตลอดเวลา เหมือนในสมัยครั้งพุทธกาลอย่างนี้มีภิกษุเห็นเหวลึกอย่างนั้น แล้วก็ได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ก็คืออาหารที่เราบริโภคไปกับปากเล็กๆอย่างเงี้ย มันเติมเท่าไหร่มันถึงจะเต็ม พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าเหวที่ว่ามันลึกอ่ะมันยังมีการเติมเต็ม ปากเล็กๆของเราเนี่ยที่บริโภคอาหารต่างๆเข้าไปเนี่ย ในสังสารวัฏที่เราได้เดินท่องเที่ยวมาด้วยตัณหาเนี่ย มันไม่มีคำว่าเติมเต็มมันเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มเติมเท่าไหร่มันก็ไม่พอเติมเท่าไหร่มันก็ไม่รู้จักจะเต็มสักทีตัณหาในใจของคนเรามันยิ่งกว่านั้นอีก เอาอะไรมาเติมเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มอะไรมาเติมเท่าไหร่มันก็ไม่เต็ม มันมีความโหยหาอยากอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีตังน้อยมันก็มีอยากมีตังมากเมื่อมีตังมากมันก็อยากมีมากยิ่งขึ้น เมื่อมีตังมากยิ่งขึ้นมันก็อยากมีอำนาจวาสนา เมื่อมันมีอำนาจวาสนามันอยากปกครองประเทศ เมื่อมันได้ปกครองประเทศหนึ่งมันก็อยากปกครองสองประเทศสามประเทศ แล้วต่อมามันก็อยากปกครองโลกแล้วมันก็อยากปกครองทวีป ความอยากในใจหมู่สัตว์เนี่ยเติมเท่าไหร่ก็ไม่มีคำว่าเต็มเติมเท่าไหร่ก็ไม่มีคำว่าพอ ในสังสารวัฏนี้31ภพภูมินี้ เราได้ท่องเที่ยวมาหาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้เลย ตกนรกไปทีนี้นานแสนนานเราร้องโหยหวน กับที่ว่าเรามีอำนาจวาสนาบนโลกมนุษย์แค่ช่วงลัดนิ้วมือเดียว แต่ที่เราต้องไปตกนรกนี้อีกนานแสนนาน ในนรกนี้มันไม่มีคำว่าตายถ้าไม่หมดกรรมไม่มีอะไร ไฟที่ร้อนที่ขุมที่ตื้นๆอย่างนี้ เอากิ่งไม้สดๆนี้ในชมพูทวีปนี้มากองรวมๆกัน แค่สะเก็ดของไฟนรกเนี่ยกระเด็นลงไปแค่นิดเดียวเนี่ยมันสามารถ ไหม้ทำลายล้าง ฟืนที่สดๆใบไม้ที่สดๆนั้นได้ช่วงพริบตาเดียว ไฟในนรกอ่ะมันร้อนยิ่งกว่านั้นไม่รู้จะร้อนยิ่งกว่าเท่าไหร่ มันเผาหมู่สัตว์นี้ ตายเกิดตายเกิดจนจะหมดวิบากกรรมร้อยหนหวนไม่มีใครที่จะไปช่วยเหลือได้ วันนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี้เราจะไม่ทำชั่วเราก็จะทำแต่คุณงามความดี เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเราก็ลืมอีกเราก็มีตัณหาอวิชชานั้นอีก พระพุทธเจ้านี้เห็นแทงตลอดสายว่าหมู่สัตว์นี้ได้ทำกรรมอะไรมา ถึงได้ตกนรกทำกรรมอะไรมาได้ไปสวรรค์ทำกรรมอะไรมา ได้เป็นคนรวยทำกรรมอะไรมาได้เป็นคนจน ทำกรรมอะไรมาได้เกิดประเทศที่ดีทำกรรมอะไรมาได้เกิดประเทศที่เขายากจน มันล้วนแต่มีเหตุปัจจัยที่เนื่องกันมาที่เราต่อสู้กันไปยินดียินร้ายปลุกปั่นกัน แล้วก็ไป ยุแย่กันอะไรกันอย่างนี้ กรรมนั้นมันจะจัดสรรให้เรามาอยู่รวม เป็นเกาะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกัน แล้วเราได้มาเป็นมนุษย์นี้เรามีโอกาสได้ยินได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็ยังไม่เชื่อฟังแล้วเราก็ยังดื้อยังอะไรกันอยู่ แม้พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมไว้ให้ได้ประกาศศาสนาไว้ให้ได้ประทานพระคำสอนนี้ไว้ให้ หมู่สัตว์นี้ก็ยังเมามันอยู่ในกับราคะโทสะโมหะ เขาก็ยังแย่งชิงกันไม่สนใจ ผู้คนที่จะ สามารถ ไปสวรรค์ได้นี่เปรียบเสมือนเขาโคส่วนใหญ่แล้วคนเขาก็จะไปอบายเปรียบเสมือน ขนโค วัวตัวหนึ่งนี้มันมีเขาแค่สองข้างที่จะไปสวรรค์ ขนมันนี้ในหนึ่งตัวนี้นับไม่ได้ว่าเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ที่อบายนี้หมู่สัตว์ที่ตกนรกกันนี้มากมายแน่นกันไปหมดเลย ร้องโอดโอยไม่มีใครที่จะไปช่วยเหลือได้เพราะขณะช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่นี้ เขาไม่ได้ทำความดีเขามัวแต่ไปหลงผิด คนที่จะทำความดีมันมีน้อยเพราะคนทำดีก็เหมือนกับของแปลก คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วในมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญานี้ ให้เราน้อมมาปฏิบัติใส่ตนเราอย่ามัวแต่ประมาทเสียเวลากับเรื่องอื่นๆที่ไปหลงไหลกับเรื่องอื่นๆวันเวลามันก็ลด น้อยถอยลงไปทุกวันทุกวัน วันนี้ยังมีศาสนาพระองค์ยังอยู่สมบูรณ์พระภิกษุสงฆ์ที่นำคำสอนพระพุทธเจ้า ได้มาบอกกล่าวก็ยังมีอยู่สมบูรณ์อาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างเราก็แยกเป็นคนๆไป ส่วนพระอริยสาวกที่น้อมคำสอนพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติได้เห็นมรรคเห็นผลนี้ก็ยังมีสืบทอดพระพุทธศาสนาได้มารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด คำตัดของพระพุทธเจ้านี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไรก็เป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้านี้จะรู้แทงตลอดสายการสะสม บารมีของพระพุทธเจ้าแต่ละหนึ่งพระองค์หนึ่งพระองค์นี้ยาวนานเหลือเกิน โลก มนุษย์สวรรค์สามโลกธาตุนี้ไม่สามารถรองรับพระพุทธเจ้าได้สองพระองค์รองรับได้แค่หนึ่งพระองค์หนึ่งพระองค์ บารมีพระพุทธเจ้าได้สะสมมามากมายขนาดนั้น ให้เราน้อมมาปฏิบัติอย่ามัวแต่เสียเวลากับเรื่องอื่นๆอีกเลย วันเวลามันจะหมดไปทุกวันทุกวันทุกวัน การที่เรา จะน้อมคำสอนพระพุทธเจ้ามาใส่ตนเนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่มักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่าย ไม่ไปดูในสิ่งที่ไม่ควรดูไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟังเราไม่ไหลไปกับกระแสโลกเรามาดูตัวเองดูกายนี้ใจนี้ พิจารณาทบทวนศีลของตัวเองอยู่ทุกๆวันพิจารณาก่อนแล้วค่อยทำตัวอยู่ไหนใจก็อยู่นั่น ต่อไปเนี่ยศีลหยาบมันก็จะสมบูรณ์ กรรมบท10มันก็จะสมบูรณ์ ในระหว่างวันที่เราเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาวรู้ลมหายใจออกยาว สลับกับดูแลเสนาอาสนะเก็บกวาด รู้ทำความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันไม่ไปรับข้าศึกข้างนอกเข้ามา ต่อไปเนี่ยศีลมันจะสมบูรณ์กรรมบท10ก็จะสมบูรณ์ แล้วมันจะเป็นมหาสติ สัมมาสมาธิก็เกิดปัญญามันจะรอบรู้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง แต่การที่เราจะเป็นพระยาเจ้าได้อย่างเงี้ย พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์นี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้มันถึงจะห้ำหั่นกิเลสตัณหาได้มันถึงจะละ ถูกถอดถอนอวิชชาได้ปุถุชนธรรมดาเขาก็รู้แต่เขาละมันไม่ได้เขาหลงอยู่กับโลกเขาเพลินอยู่กับโลก ให้เรามาเฝ้าพิจารณาตัวเอง ต่อไปเนี่ยศีลสมบูรณ์กรรมบท10สมบูรณ์สติตั้งมั่นสัมมาสมาธิเกิดปัญญามันจะรอบรู้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงว่า สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความตั้งอยู่เป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดามันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตามันไม่สามารถทนอยู่ได้ เราก็จะได้ไม่ไปหลงไหลกับสิ่งอื่นๆอีกจะได้ไม่ไปถูกเขาหลอกแล้วก็ถูกเขาอะไรได้อีกเราจะเห็นว่าเขาก็เป็นทุกข์เราก็เป็นทุกข์ ลำพังตัวเรามันก็ทุกข์เพียงพอแล้วเราก็จะไม่ส่งจิตออกไปนอก เราช่วยเฉพาะตามสติกำลังเท่าที่ช่วยได้ทุกคนก็มีกรรมเป็นของตัวเอง ด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาอย่างเงี้ยเราเพาะบ่มสร้างเหตุถูกอย่างเงี้ยแต่ต่อไปเนี่ยมันจะค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆวาง เมื่อมันวางได้ถึงที่สุดอย่างเงี้ยมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปาทานขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในอวิชชา เราจะได้ไม่เสียเวลากับวันเวลาที่มันผ่านไปเวลาทุกนาทีเรามันจะได้เอามาเตรียมตัวก่อนตายผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคตพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหนคำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแล้วก็จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ